ในอดีตคนย้ายบ้าน วันนี้ประเทศจีนย้ายตึกทั้งหลัง อาคารน้ำหนัก เจ็ดพันห้าร้อย ตันเดินได้กลางเซี่ยงไฮ้ด้วยพลังของหุ่นยนต์จิ๋ว สี่ร้อยสามสิบสอง ตัว ในยุคที่เมืองใหญ่นะคะ ต้องวิ่งไปข้างหน้าด้วยความเร็วของเศรษฐกิจ แล้วก็เทคโนโลยี คำถามส่วนใหญ่เลยนะคะ ที่หลายเมืองทั่วโลกเนี่ยกำลังเผชิญอยู่ว่าจะทำยังไงกับสิ่งเก่า จะรักษามันไว้หรือจะทิ้งมันไป ที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีน พวกเขาเลือกคำตอบที่ทั้งล้ำสมัย แล้วก็เคารพอดีตไปพร้อมๆกันค่ะ นั่นก็คือการย้ายอาคารโบราณทั้งหลังนะคะ ออกไปก่อน แล้วสร้างพื้นที่ใต้ดินให้เสร็จก่อนจะย้ายตึกกลับมาที่เดิมอีกครั้ง จริงๆอาคารหลังนี้คือหนึ่งในตัวอย่างของสถาปัตยกรรมสไตล์ซิคูเหมินที่หายากแล้วก็ทรงคุณค่าในประวัติศาสตร์จีน สร้างขึ้นในช่วงปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าสามศูนย์ มีน้ำหนักรวมกว่า เจ็ดพันห้าร้อย ตัน และกินพื้นที่ราว สี่พัน ตารางเมตร คือเป็นอาคารเก่านะคะ แต่ว่ามันยังมีความหมายต่อวิถีชีวิตของคนเมืองเซี่ยงไฮ้มาอย่างยาวนานเลยค่ะทุกคน แต่มรดกทางวัฒนธรรมเนี่ยก็ต้องอยู่ร่วมกันกับความก้าวหน้า เพราะว่าใต้พื้นดินของย่านนี้นะคะ คือพื้นที่สำคัญที่รัฐบาลเนี่ยเตรียมก่อสร้างโครงการขนาดใหญ่ ซึ่งประกอบไปด้วยสถานีเชื่อมต่อรถไฟฟ้าใต้ดิน สาม สาย พื้นที่พาณิชย์ และศูนย์วัฒนธรรมใต้ดินรวมกว่า ห้าหมื่น ตารางเมตร วิธีการย้ายตึกนะคะก็ล้ำไปอีกระดับหนึ่ง และทางเลือกที่จีนใช้ก็คือการส่งกองทัพหุ่นยนต์จิ๋ว สี่ร้อยสามสิบสอง ตัวเข้ามาช่วย หุ่นยนต์แต่ละตัวมีระบบไฮดรอลิกนะคะ เซ็นเซอร์ตรวจจับน้ำหนัก แชสซีล้อที่ควบคุมได้อย่างแม่นยำ และสามารถทำงานร่วมกันในลักษณะที่เดินไปพร้อมกันไปข้างหน้าด้วยกัน พวกมันจะค่อยๆพยุงตึกเอาไว้นะคะ ไม่ได้เป็นการยกตึกขึ้นทีเดียวเลย จะเป็นการเลื่อนตึกออกไปวันละประมาณ สิบ เมตร ด้วยความแม่นยำระดับเซนติเมตรเลยค่ะทุกคน การควบคุมหุ่นยนต์เนี่ยก็ไม่ได้ใช้เฉพาะรีโมทหรือว่าคำสั่งง่ายๆ แต่ว่าเป็นการเอาเทคโนโลยีชั้นสูง Building Information Modeling นะคะ การสแกนภาพ สาม มิติ แล้วก็ เอ ไอ ที่วิเคราะห์สภาพใต้ดินว่าจุดไหนคือดินอ่อน จุดไหนคือหินแข็ง เพื่อให้หุ่นแต่ละตัวเนี่ยเลือกเส้นทางการเดินได้ดีที่สุด เสริมด้วยหุ่นยนต์ประเภทอื่นๆที่ทำหน้าที่เตรียมพื้นล่วงหน้ามาใช้งาน เช่นหุ่นเจาะ หุ่นปักเสา หุ่นปรับระดับพื้น เรียกได้ว่าเป็นทีมเวิร์กแบบหุ่นยนต์ล้วนๆเลยนะคะ ที่ทำงานร่วมกันได้ ในบางจุดเนี่ยอาจจะได้ดีกว่าแรงงานของคนซะอีก ที่สำคัญนะคะ มันคือแผนงานทั้งหมดที่ถูกออกแบบมาไม่ให้ใช่แค่ยกตึกพ้นทาง แต่ว่าเพื่อให้สามารถกลับมาตั้งอยู่ในตำแหน่งเดิมได้เป๊ะหลังจากการก่อสร้างใต้ดินเสร็จสมบูรณ์ และถ้าใครยังคิดว่าตึกเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องอยู่กับที่เสมอไป อาจจะต้องคิดใหม่แล้วค่ะ เพราะว่าโลกของเทคโนโลยีวันนี้ ตึกที่หนัก เจ็ดพันห้าร้อย ตัน ไม่เพียงแค่ขยับได้ แต่มันยังเดินได้อย่างสง่างาม โดยที่เราไม่เสียอะไรไปเลย